ใครไปว่าให้มันเลย ไม่เห็นมีใครไปร้องเรียนเลยนะครับ มันเอาคลิปของมอดอไปทำด้วยนะไอ้ทหารสองตัวน่ะ นะครับ มันเอาไปตัดทำด้วยนะครับ แล้วทำไมไม่ไปแจ้งมันล่ะ นะครับทำไมไม่มาแจ้งไอ้นี้ตัวเดียวนะครับ ก็แปลกดีนะครับขนลุกเลย <laughs> นะครับนะเก้าอี้สั่นนะครับ มันตัวอะไรมาตรงนี้ นะครับ มันดึกแล้วนะเนี่ย <laughs> นะครับนะว่าเก้าอี้สั่นครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนะ มันก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย นะครับ <laughs> ขนลุกเลยละกับงานนี้ นะครับนะเก้าอี้สั่นนะครับ นะครับผีหลอกนะครับเนาะลุงใครอยู่ข้างหลังนะครับ ดึกๆมานี่ชักจะกลัวแล้วนะ นะครับนะ ก็แปลกดีนะครับเก้าอี้สั่น นะครับ FC ไม่รู้แต่ลุงมงคลรู้นะครับสั่นเป็น อย่างนี้นะครับ นะครับระแวงเหลือข้าลุงนะครับหากิมีว่า อีนะครับนะ ลุงมงคลห้อยพระอยู่นะครับนะ เดี๋ยวมาลุงมงคลสอกกลับอย่างนี้นะครับนะ ครับแค่ขนลุกนิดหน่อยขนแขน stand up นะครับนะ น้องชมพู่แค่มาทักนะครับนะครับเนาะเมื่อกี้ก็นึกถึงน้องชมพู่อยู่นะครับ ตอนกินข้าวนะครับนะ ตอนกินข้าวนึกถึงน้องชมพู่นะครับจริง ๆ ด้วยอาจน้องชมพู่อาจจะมาทักก็ได้ นะครับ ผีข้านะครับแต่ลุงไม่เห็นนะครับว่าวเล่นนะครับว่า นะครับหาอะไรข้าลุงนะครับเก้าอี้มันสั่น นะครับ เก้าอี้มันสั่นแบบ อย่างนี้นะครับ ก็ตกใจนะครับนะมันก็ไม่ใช่เก้าอี้ไฟฟ้าเนี่ยนะมันจะไปสั่นได้ยังไง มันไม่ใช่ลักษณะเขย่านะครับ มันสั่นน่ะ อย่างนี้นะครับนะ สั่นตรงก้นเนี่ยก็ได้ ดึกแล้วน่ากลัวนะครับก็ใช่นะครับว้า อีนะครับนะน่ากลัวจังเลยนะครับงั้นลุงมงคลลงดีกว่าครับนะมันชักจะยังไงยังไงแล้วไม่รู้เนี่ย นะครับ ประตูบ้านก็ยังไม่ได้ปิดเลยนะครับเจอของจริงแล้วลุง เมื่อกี้ตอนกินข้าวนะครับ ก็นึกถึงน้องชมพู่ไปด้วยนะครับเนาะ นึกถึงว่าเอ๊ะมันทำไมนะครับนึกถึงเรื่องน้องชมพู่นั่นแหละนะครับลุงมงคลก็วันนี้ก็ไปเห็น คลิปของคุณสันมั้งเขาเอารูปน้องชมพู่ที่นี่เห็นหน้าจะเอามือล้วงกระเป๋ากางเกงนะครับลุงมงคลโอ้ยนะครับมานึกนะครับเด็กน่ารักขนาดนี้นะครับนะเด็กกำลังวัยน่ารักอะทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับทำไมมันถึงทำได้ไอ้พวกนี้นะครับในสมองมันหรือว่าในความคิดมันอะไรนี่ดลบันดาลให้มันทำได้ขนาดนี้มันเลวสุดๆเลยนะครับลุงมงคลก็มานึกอย่างนี้ นะครับลุงมงคลก็ นึกอะถ้า FC เห็นนะครับโอ้โห นะครับตามข้างหลังลุงจะทำยังไงนะครับนะว่า ท็อปการไพวันจันทร์สิงห์ คุณวิภาสวัสดีค่ะน้องคอฟฟี่นะครับโอ้โหนะครับตกใจเลย นะครับนะดึกแล้วนะครับเนาะดึกแล้ว นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ อันชักจะวันๆได้นะฝันดีค่ะนะครับเนาะ นะครับจะได้เดินสำรวจอีกทีมันมีอะไรมาแตะมาแย่ นะครับ ลงดีกว่าลงดีกว่าลงสุดารัตน์ฝากสาครนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับเนาะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณเฟลิกซ์มากนะครับนะเดี๋ยวจะได้ไปยืมหม้อใบใหญ่ๆมาไว้นะครับว่านึ่งนะครับนะ นะครับได้ยินลงไปดูคลิปนะแต่มันต้องนึ่งนะย่างไม่ได้นะครับมันต้องนึ่งมันจะได้สุกทั่วๆนะครับระแวงนะครับโอ้ยไม่หายนะครับนอนเดินลงนะครับนะระแวงแม่มันสั่นน่าตกใจนะครับนะขนลุกเลยอ่ะ นะครับเอ้ยใครมาว่านะครับใครมาตอนแรกคือว่าใครจะก็ลุงบางคนก็มองข้างหลังอยู่ตลอดเวลาไม่มีใครนะครับนะแต่แวะมาหาลุงนอนไม่หลับเราต้องมากวนลุงก่อนค่ะไพวันจันทร์สิงห์ขอบคุณมากนะครับนายทบกันระแวงนะครับนะ ระแวง ละครับนะสำหรับคืนนี้นะครับลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับสวัสดีครับ